สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้พี่อ้อจะพามาชมการจับจีบผ้าลายพัดนะคะ เพื่อจัดตกแต่งสถานที่ให้ดูเรียบร้อยสวยงามและสมพระเกียรติ ในงานรัฐพิธีเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ การจับจีบผ้าลายนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ ก็คือเราจับจีบผ้าเป็นห้าจีบนะคะ แล้วเราก็จับชายผ้าไปกลัดไว้ตรงจีบผ้าอีกช่องต่อไปนะคะ อันนี้เห็นได้ชัดมากๆค่ะ แล้วก็เป็นลายที่ทำง่าย ทำได้อย่างรวดเร็วนะคะ
เดิมทีนะคะ พี่อ้อไม่คิดว่าจะเอาการจับจีบผ้าหรือตกแต่งผ้ามาทำเป็น อ่า คลิปลง YouTube นะคะ เลยไม่มีภาพเคลื่อนไหว อันนี้พี่อ้อเอาภาพเก่ามาจาก Facebook นะคะ เมื่อปี สองพันยี่สิบ แต่พอเราจับจีบผ้าหลายงานหลายลาย พี่อ้อก็คิดว่า เอ๊ะ มันเป็นไอเดียของการจัดตกแต่งสถานที่ได้ดีเลยทีเดียวนะคะและพี่อ้อยังมีการตกแต่งสถานที่ในอดีตหลายๆงานเลยทีเดียวนะคะ ที่ยังไม่ได้เอามาลงใน YouTube ก็จะไปรื้อไปค้นหาใน Facebook แล้วก็จะเอามาลงให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ เผื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่มองหาไอเดียการจัดตกแต่งสถานที่และจับจีบผ้านะคะ คลิปนี้พี่อ้อก็ขอลาไปก่อนนะคะลาไปเพียงเท่านี้ แต่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปการจับจีบผ้าในคลิปต่อไปนะคะ ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆ มีความสุข ปลอดภัยจากโรคโควิด สองพันสิบเก้า นะคะ สวัสดีค่ะน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมขอเดชะ ขอจงทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวธาริณีเครือวาคำ